สวัสดีครับ เพื่อนๆ มื้อนี้ทั้งช่องแอททวีศรีมูลนะครับ จะได้มานำเสนอเรื่องเล่าเกี่ยวกับการเผาถ่านนะครับโดยเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ อยากจะบอกว่าแอด คือ การเผาถ่านแต่ก่อนนะครับ แอดเคยเฮ็ดว่า เอาไม้ใหญ่นะครับเป็นท่อนนะครับเคยเคยเฮ็ดแล้วนะครับตั้งแต่สมัยที่ว่าบ่ทันมีเตา เอฟ ห้า อี นะครับ ตอนนั้นก็เผายากนะครับเพราะว่า ประสบการณ์บ่ทันมีนะครับ แล้วที่นี่พอมีประสบการณ์นะครับ เราก็หันมาใส่เตา เอฟ ห้า อี แล้วก็ มาได้วิธีการอบ ไม้ก่อนเผานะครับเป็นทฤษฎีที่ว่าใช้ได้นะครับ มื้อนี้จะเลยนำเสนอว่า มื้อวาน ผมลองเผาไม้ใหญ่นะครับ ผมจะเอาไม้ใหญ่ ถ้าบ่คาท่อแกนกลางนะครับถ้าเอาได้นะครับผมก็เอาใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่ามันติดท่อแกนกลางนะครับเตาไร้ควันเฮามันมีท่อแกนกลางนะครับผมยัดลงได้แค่เจ็ดนิ้วแปดนิ้วนะครับ นะครับ ยัดลงแล้วก็ ถ้ายัดบ่ลง อันเล็กๆน้อยๆผมก็ถากออกก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องการความใหญ่นะครับ เตาของเฮานี่เผาไม้ใหญ่ได้นะครับผมว่านะครับ เดี๋ยวผมสิลองเผาไม้เป็นท่อนซุ่งเบิ่งนะครับตัดยาวๆแล้วก็ใหญ่ หน้าเจ็ดจังสี่หน้าหกจังสี่นะครับ ขอให้ เอาลงเตาได้นะครับ แล้วเฮานำมาอบก่อนครับ วิธีการอบนั่นได้ผลนะครับ เพราะว่า ผมลองเฮ็ดมาหลายครั้งแล้วอบก่อนนี่ สบายมากนะครับเผาแล้วก็ใช้เวลาในการจบ การเผานี่เร็วนะครับ นะครับแต่ก่อนถ้าบ่อบนี่โดนนะครับ เจ็ดแปดชั่วโมงขึ้นไป แต่ถ้าได้มาอบนะครับ เผาจบ ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนะครับอย่างหลายนะครับแบบนี้ เราใหม่ก็คายแก๊สเร็วตามปกติสามสิบนาทีนะครับ แต่ว่าขอให้อบก่อน มื้อนี้ก็เลยมานำเสนอว่า ผมได้เผาไม้ใหญ่ได้สำเร็จนะครับด้วยเวลารวดเร็วนะครับมื้อวานผมก็บ่ได้ทำคลิปให้เบิ่งนะครับ ที่นี่ ผมก็เลยเอาออกมาจากเตานะครับ นะครับไม้เบิดนะครับ นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ นะครับ เผาหมู่ว่าน นะครับ อันนี้กับไม้เนื้อแข็งเป็นไม้มะขามนะครับ ไม้เบิดนะครับนี่ หน้าหกหน้าเจ็ด ขอให้เอาลงอัน เตาได้ครับผมถัด นะครับนี่ ไหม้เบิดนะครับใหญ่นะครับ แล้วก็บ่มีปัญหานะครับในการเผานะครับ เป็นเพียงแต่ว่า ขอให้ Fc นะครับ อบสะก่อนนะครับ ถ้าอบนี่ได้ผลแน่นอนเลยนะครับผมก็เลยมาเน้นย้ำว่าการสิเผาถ่านแต่ละครั้งนะครับ ทฤษฎีการอบไม้ก่อนเผานี่ได้ผลแน่นอนนะครับ อบจักคืนหนึ่งครับบ่เสียเวลานะครับ จุไฟอ่อนๆนะครับ นะครับ ให้ไม้ได้รับอุณหภูมิ เจ็ดสิบแปดสิบ องศานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ เราตอนเช้ามากก็สิเผาสบายผมก็อยากให้เฮ็ดนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับแบบผม ผมได้ทดลองเผาไม้ใหญ่แล้วสำเร็จนะครับ นะครับมื้อวานนี้ นะครับ สำเร็จแล้วก็ ต่อไปผมก็สิเผาไม้ยาวใหญ่นะครับให้เบิ่งว่ามัน ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ